สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราก็อยู่ในชุดนอนแล้วก็อยู่บนเตียงและหน้าคือสดมากรู้เลยว่าเพิ่งตื่น ก็คือวันนี้อยากจะมาถ่ายคลิป Morning Routine ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าช่วงเช้าของฟิล์มเนี่ยทำอะไรกันบ้าง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 10:19 แล้วนะคะ วันนี้ตื่นสายเพราะว่าเมื่อคืนมัวแต่นั่งตัดคลิปแล้วก็นอนดึกนะคะ แต่จริงๆอ่ะฟิล์มตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วนะตอนนี่เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูมี 9:30 กับ 10:10 นะคะ อันนี้คือกดให้ดูจะได้เห็นชัดๆเนาะจริงๆก็คือ 9:30 อ่ะตั้งไปแล้วแล้วก็เตือนไปแล้วแบบกริ๊งกริ๊งกริ๊งแต่ว่าเลื่อนปลุกทุกคนเพราะว่าตื่นไม่ไหวก็เลยมาโผล่ตอน 10:10 นะคะ ก็นั่นแหละหน้าตาก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้ อาจจะดูไม่ค่อยสดชื่นแต่ว่าต้องไปอาบน้ำก่อนเผื่อหน้าตาจะดูโอเคมากขึ้นนะคะงั้นเดี๋ยวฟิล์มขอตัวไปอาบน้ำก่อนไว้เจอกัน ทันเด่น <laughs> ก็คืออาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนก็ไปเก็บที่นอนมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาลงสกินแคร์อะไรเงี้ยแต่งหน้าแบบบางๆนิดนึงให้หน้าดูแบบสดใสหน่อยทุกคนถ่ายคลิปทั้งทีขอหน้าให้แบบว่าดูดีหน่อย อันนี้ก็คือลงกันแดดไปแหละ อยู่ห้องเราก็ทากันแดดได้นะเพราะแบบยังไงเราก็โดนแสงในห้องอยู่แล้วอะไรเงี้ย มาลงต่อลงแป้ง ก็คือจะแต่งหน้าแบบบางจริง โอเคค่ะทุกคนตอนนี้คือแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาข้าวเช้าทานกัน ก็คือฟิล์มเนี่ยมีตุนของทานไว้ในตู้เย็นนะคะ นี่ขอเปิดอวดหน่อยดู อยู่ตรงนี้เลยทุกคน คือแน่นมาก ตรงนี้ที่ฟิล์มตุนไว้เนี่ยก็จะเป็นสลัดของ QP นะคะ อันนี้เขามาในรูปแบบซองและ อันนี้ก็จะเป็นสลัดไข่ผสมมันฝรั่งนะคะ อันนี้เป็นรสชาติแรกที่ฟิล์มตุนไว้ เพราะว่าฟิล์มเนี่ยตุนไว้ทั้งหมด 5 รสชาติเลย แล้วก็ยังมีอีกสลัดไข่ผสมฟักทองญี่ปุ่นนี่ อันเนี้ย2ซองแรกที่ฟิล์มโชว์ไปเขาจะมีไข่ต้มให้ด้วยนะคะใน1ซอง แต่ว่า3รสชาติตัวนี้เขาก็จะไม่มีไข่ต้ม เขาก็จะเป็นสลัดมันฝรั่งอย่างอันเนี้ยรสชาติอร่อยมากทุกคน แล้วฟิล์มเป็นคนที่ชอบมันฝรั่งมาก แล้วก็ยังไม่หมดยังมีอีก นี่สลัดข้าวโพดหวานแล้วก็ถั่ว ข้าวโพดหวานกับถั่วก็อร่อยแบบกรึบๆเลยทุกคน เพราะว่าเนื้อเขาให้เยอะมาก แล้วก็จะมีเป็นสลัดฟักทองญี่ปุ่นนี่ 5 รสชาติก็คือตุนไว้แล้วนะคะ ตรงนี้เพราะว่าเราสามารถหยิบทานได้เลยนะคะ ตลอดทั้งวันทุกคน และอีกอย่างก็คืออยู่นอกตู้เย็นได้ 4 ชั่วโมง แล้วก็อายุสินค้าก็คือ 45 วัน อย่างฟิล์มช่วงนี้ใกล้จะไปฝึกงาน ฟิล์มรู้แล้วว่าข้าวเช้าของฟิล์มจะเป็นอะไร ก็ต้องเป็นสลัดของ QP แน่นอน อย่างเช้าวันนี้ก็ขอเลือกอะไรที่มันดูแบบว่าเฮ้ย มีเนื้อเน้นๆหน่อย เพราะว่าอันนี้มีไข่ต้มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหยิบขึ้นมาทำทานกันในเช้านี้ บอกเลยว่าได้เข้าครัวแต่เช้าเลยทุกคน มาดูเมนูที่ฟิล์มจะมาทำดีกว่าว่าทำออกแล้วหน้าตาจะน่าทานขนาดไหน และนี่นะคะก็จะเป็น2รสชาติที่ฟิล์มเลือกมาทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามื้อเช้าของฟิล์มหน้าตาจะน่าทานขนาดไหน แล้วก็ขอเพิ่มขนมปังเข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่าข้าวเช้าของเราเนี่ยก็จะเป็น feel แบบว่าขนมปังใส่สลัดผักทุกคน แล้วก็มีไข่ต้มในตัว อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะเอามาจี่กับกระทะไฟฟ้านะคะ ที่เตรียมมาทะดัน มารอดูกันซิว่าออกมาแล้วหน้าตาจะน่าทานขนาดไหน แล้วบอกเลยว่าอิ่มแน่นอน เพราะว่าเขามีไข่ต้มให้1ฟอง ทุกคนดูเห็นปะ หน้าซองก็เขียนทั้ง2ซองเลย บอกเลยว่ามื้อเช้าแน่น <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาทำกัน มาเดี๋ยวนี้ก็คือจะทำขนมปังก่อนทุกคน เปิดไฟแบบว่าเบาๆ <laughs> ครั้งแรก กับการเอาขนมปังไปลงกระทะ โอ้ขนมปังเราก็คือจะเป็นแผ่นหนาๆแบบนี้เลย อย่าลืมเตรียมเนยนะทุกคน <laughs> ฟิล์มมีเนยด้วยจะได้ไม่ติดกระทะ มา บอกเลยว่าแม่ดูคลิปนี้แม่ต้องภูมิใจว่าลูกทำกับข้าวได้ มีอะไรทานตอนเช้าเอง ปาลงไป อุ้ยถือว่าสำเร็จทุกคนเดี๋ยวเอาใส่จานไว้ก่อน ชึบ เดี๋ยวจะทำทั้งหมด2แผ่น แผ่นแรก ประสบความสำเร็จแล้ว ทาดานี่นะคะทุกคนก็จะเป็นขนมปังที่ฟิล์มทำไว้เมื่อกี้บอกเลยว่าน่าทานมากแต่ว่าฟิล์มจะไม่ได้ทานแบบว่าเปล่าๆขนมปังอย่างเดียวนะฟิล์มจะทานคู่กับสลัดของ QP ทุกคนนี่ก็จะเป็น2รสชาตินี้นะคะที่ฟิล์มหยิบออกมาจากตู้เย็นตอนแรกก็จะมีเป็นสลัดไข่ผสมฟักทองญี่ปุ่นกับสลัดไข่ผสมมันฝรั่งนะคะบอกเลยว่าไม่ใส่ผงชูรสนะคะอร่อยทานง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็2รสชาตินี้นะคะเขาก็จะมีไข่ต้มให้1ฟองเลยนะคะใน1ซองแบบเนี้ยแล้วราคาซองละ39 บาทมีไข่ต้มให้ด้วยคุ้มไม่คุ้มมาสำหรับฟิล์มคือฟิล์มรู้สึกว่ามันคุ้มนะเพราะว่าเราเป็นเด็กหอที่ต้องประหยัดแบบจะใช้จ่ายแต่ละมื้ออะไรเงี้ยคือคิดแล้วคิดอีกก็ต้องเอาที่แบบว่ามันอิ่มทุกคนแล้วก็คุ้มค่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกของฟิล์มนะคะนี่เลยสลัด QP เดี๋ยวเราก็จะมาแกะให้ดูไข่ต้มกันนะคะว่าเขามีให้1ฟองจริงไหมเนี่ยนูนๆขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวตักออกมาให้ดู นี่เลยทุกคนไข่ต้มดู โหลูกใหญ่มากนะคะเนี่ยแหละเดี๋ยวเราก็จะเอามาทานคู่กับขนมปังแต่ว่าไม่ได้ทานแบบเป็นฟองอย่างนี้นะทุกคนเพราะเขาบอกว่านี่บีบไข่แล้วก็คลุกเคล้าอร่อยได้ทันทีหน้าซองเขียนอยู่เดี๋ยวเราก็จะมาบีบแล้วก็คลุกเคล้ากันแต่ว่าเมื่อกี้ฟิล์มแบบว่าฉีกออกมาให้ดูไข่ก่อนจริงๆคือเราแบบว่าไม่ต้องแกะนะคือก็บีบแล้วก็คลุกเคล้าในซองได้เลยแต่ว่าฟิล์มมีความสามารถพอเดี๋ยวจะทำให้ดู มาดูกัน นี่ก็บีบโหบีบหนุกอยู่นะ นี่ อุ้ย เนี่ย บีบลงไปบีบลงไป อุ้ยแค่นี้ไข่ของเราก็เริ่มแบบว่าเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วนะ ใครอยากได้แบบว่าละเอียดหน่อยก็บีบเยอะๆหอมอะไม่ใช่อะไรหรอกอยากกินและหิว ข้าวเช้าของเรา แต่ว่าใครจะทานคู่กับอะไรก็ได้นะแบบมีท็อปปิ้งเสริมได้หมดเลยเพราะว่าอันนี้เนี่ยทานคู่กับอะไรก็อร่อย โอ้ฟิล์มติดใจตั้งแต่สลัดผักเขาแล้วอะรอบนี้ก็คือจะเป็นแบบว่า mix สลัดแบบนี้เลย อ่ะ โอ้ละเอียดแล้วทุกคนดูแฟบเลยเดี๋ยวตักออกมาให้ดูว่าเวลาที่แบบว่าไข่เขาละเอียดอะมันจะเป็นยังไง โอ้ยมันหอมอยู่นะ อุ้ย นี่ แทเดน น่าทานไหม ขอโปะใส่ขนมปังเลยแล้วกันทุกคนฟิล์มไม่ไหวแล้ว นี่นะคะทุกคนฟิล์มก็ทำมื้อเช้าเสร็จแล้วบอกเลยว่าน่าทานมากแล้วก็ทำง่ายมากนะคะทุกคนดูเนี่ยแค่บีบคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ฉีกซองนะคะทานได้เลยบอกเลยว่าสะดวกมากเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาว่างนะคะนี่เพราะว่าเนี้ยพกไปทานที่ไหนก็ได้เหมือนกันคือดีไปทุกคนจะไม่พูดเยอะแล้วตอนนี้หิวไปเดี๋ยวเอาไปทานในห้องนู้นกัน มาทุกคนได้เวลาทานแล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็นนี่เลยสลัดไข่นะคะบวกกับฟักทองญี่ปุ่นนี่หน้าตาเขาก็คือจะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ย170 แคลอรี่นะจ๊ะ ก็คือแคลไม่ได้เยอะเลย มาชิม บอกเลยว่าเน้นๆแล้วฟักทองก็คือ อร่อยอ่ะ ดูดี กรุบๆเลย มันเข้ากันมากเลยอ่ะทุกคน ข้าวเช้าของฟิล์มบอกเลยว่า2แผ่นจะหมดไหมเนี่ย คือมันได้เยอะนะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาชิมอันนี้กันเป็นสลัดไข่ผสมมันฝรั่ง อันนี้เนี่ย 160 แคลเท่านั้นทุกคน ดู โอ้โห ได้เยอะเหมือนกันนะ ดู หอม กินเลยนะ อร่อยทุกคน แล้วไข่ต้มให้มาเยอะด้วย เน้นๆอ่ะ ชอบ โอเคค่ะทุกคนฟิล์มขอนั่งทานต่อก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันได้เยอะมากแล้วฟิล์มมีตั้ง2แผ่นนะคะ และอีกอย่างก็คือไข่ต้มเต็มใบบีบสนุกคลุกอร่อยค่ะ นี่เลยนะคะ ก็แค่บีบไข่ต้มในซองนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็บีบให้เป็นพอดีคำตามที่เราต้องการได้เลย แล้วก็คลุกกับซอสมายองเนสนะคะ สูตรเฉพาะจาก QP แค่นี้เราก็ได้ทานแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสด้วยไปขอทานต่อให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บห้องแล้วก็นั่งทำงานกัน
5 minutes later.
นี่ทุกคนฟิล์มก็คือไปสั่งของมาช่วง 12 12 ใช่ไหมก็ได้มาเป็นนี่ดูได้เสาใหม่นะคะเอาไว้แขวนของแล้วตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะวางไว้ตรงไหนของห้องทุกคนแต่ที่มองไว้ก็คือน่าจะเหลือตรงหน้าห้องอะที่มันโล่งอยู่นะคะแล้วฟิล์มก็จะมาแขวนพวกกระโปรงกระเป๋าก็คือวันนี้ก็ว่างอยู่นะช่วงเช้าไม่ได้ทำอะไรมากก็เดี๋ยวจะย้ายอันเนี้ยไปไว้ข้างหน้าแล้วก็เอากระเป๋ามาแขวนกันไป ยก โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ฟิล์มนะคะเก็บห้องมาตอนนี้ก็คือเป็นเวลา 11:55 แล้วเนี่ยจะเที่ยงอยู่แล้วนะคะฟิล์มยังไม่ได้นั่งตัดงานเลยอะ โห ตื่นสายเป็นเหตุทุกคนมา ตัดคลิปกันก่อนเดี๋ยวไม่มีคลิปลง YouTube นะคะอย่างคลิปนี้ก็รอชมได้เลย Morning Routine แล้วก็จะมี Night Routine ตามมาด้วยรอชมรอชม เดี๋ยวขอเปิดโปรแกรมก่อน นี่นะคะทุกคนเปิดหน้าโปรแกรมตัดต่อไว้แล้วก็คือคลิปนี้ตัดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก็เลยทำให้วันนี้ตื่นสายเพราะว่ามัวแต่ตัดคลิปนี้แต่ว่าสุดท้ายตัดไม่จบทุกคนก็เลยจะมานั่งเรียงต่อนะคะแต่อันเนี้ยเป็นแค่ intro ที่ฟิล์มทำไว้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเผื่อทุกคนแบบว่าจะรู้ว่าคลิปนี้คือคลิปอะไรเพราะว่ามันจะคล้องจองกับคลิปนี้ทุกคนมา นี่ ทายได้ยังว่าคือคลิปอะไร เอาไปแค่นี้ก่อนนะคะฟิล์มขึ้นฟอนต์ไว้แล้วทุกคนก็เพ่งเล็งเอาละกันแล้วก็เดี๋ยวฟิล์มขอนั่งตัดคลิปนี้ก่อนตัดเสร็จอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ฟิล์มตัดคลิปเสร็จไปแล้วใช่ไหมนั่งตัดคลิปไปเมื่อกี้เราก็จะมาล้างจานกันดูเป็นแม่บ้านสุดเพราะว่าอยู่คอนโดหรือว่าอยู่หอเนี่ยฟิล์มก็ต้องทำอะไรอย่างนี้เองนะคะเพราะอยู่คนเดียว <laughs> มาล้างจานกันดีกว่า โอเคค่ะทุกคนฟิล์มก็ล้างจานเสร็จไปแล้วนะคะแล้ววันนี้ก็ได้มาถ่ายคลิป Morning Routine ให้ทุกคนได้ดูกันเป็นไงกันบ้างชอบกันไหมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของฟิล์มแล้วก็คลิปนี้กันด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ก็คือได้ตัดคลิปให้มันเสร็จทุกคนหลังจากที่ฟิล์มตัดค้างไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะช่วงเช้าของเราในวันนี้ก็ตัดเสร็จไปแล้วแล้วส่วนข้าวเช้าที่ทานไปก็จะเป็นสลัดของ QP นะคะบอกเลยว่าอร่อยมากแล้วก็ซองหนึ่งอ่ะทุกคนราคา39 บาทเท่านั้นเท่ากับว่าฟิล์มอ่ะอิ่มไปแล้ว1มื้อในราคา39 บาทนะคะก็ถือว่าประหยัดไปได้เยอะทุกคนเหมาะสำหรับนักศึกษาหรือว่าคนที่เขาทำงานแล้วแล้วแบบไม่มีเวลาที่จะทำอาหารทานอย่างเงี้ยเราก็สามารถซื้อ1ซองแล้วก็เอาไปทานที่ที่ทำงานก็ได้เพราะว่าบีบคลุกเคล้าให้เท่ากันฉีกซองแล้วก็ทานได้เลยหรือว่าจะเอามา mix กับคู่กับขนมปังที่แบบที่ฟิล์มทำทานก็ได้นะคะหรือว่าจะ mix คู่กับอะไรก็ได้ที่แบบเพื่อนๆอยากทานอะไรอย่างนี้แล้วก็ช่องทางจำหน่ายนะคะใครสนใจก็หาซื้อได้ตามนี้เลยส่วนฟิล์มก็คือไปหาซื้อจากท็อปมาเดินไปเลือกซื้อกันมาทานได้นะคะเพราะว่า39 บาทเท่านั้นทุกคนแล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะสำหรับคลิปนี้ฟิล์มขอตัวลาไปก่อนละกันแล้วก็ถ้าเพื่อนอยากดูคลิปไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวฟิล์มจะมาถ่ายให้ดูค่ะสำหรับวันนี้ Morning Routine จบแล้วบ๊ายบาย